กสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อเนาะมาพบมาพอกับสาวนิ้งคือเก่าเนาะสองนิ้งหน่อยสาวลาวเนาะมื้อนี้สาวนิ้งสิพาพ่อแม่พี่น้องมาสอนกุ้งยามกลางคืน <laughs> สาวนิ้งก็ได้สอนมาจากฝั่งหนึ่งแต่สาวนิ้งหนึ่งเปิดคลิปเนาะสาวนิ้งก็เนื้ออุปกรณ์เฮาก็สิมีอีหยังก็แยง มึงแป๊บหนึงเด้อเอากับหมูเลย นี่ มากับหมูเนาะมากับหมูสามสี่คนนี่แหละ มาสอนกลางคืนเนาะมาสอนใกล้ๆบ้านสาวนิ้งนี่แหละ นี่เนาะ เห็นบ่
เห็นเห็น
นี่เนาะสอนมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็สิได้ประมาณนี้เนาะ สาวนิ้งเป็นคนลงสอนอีกเปียกเบิดแล้วก็หมู่ผู้ลงสอนซอยกันนี่แหละเนาะไปสาวนิ้งก็สิพาไปสอนอีกคลิปเอ้ยคลิปต่อไปก็ได้เสือไปไปเบิ่งอีกกันเนาะตอนต่อไปเนาะไป กระโพดเออจะสิ นี่เตะขี้เหงื่อปลารดปลารดเนาะ ปลารดหน้าตาเนี่ย
ออกหน้าตาอีก
กินไม่ได้เนาะ เองน่ากลัวนะ
เอาลูกที่มันบ่เห็นสับ
มันสิมีแต่ขี้เหงื่อเนาะมันเฮาบ่ได้ไปสอนอยู่อะเนาะอยู่หาเอ้ยนี่แม่มึง
นี่ตัวนี้ อันตัวนั้น
เฮาบ่ได้ไปสอนอยู่หาเนาะคันไปสอนอยู่หามันก็
อันตัวนั้น
มันก็สิ
หา
มันก็
อืมไข่ปิง
อุ้ยอีหยัง มันก็สิบ่มีอันนั้นนะ
ไข่กุ้ง
ไข่ปิง
มันก็สิบ่มีขี้เหงื่อเนี่ยเนาะคันเฮาไปสอนอยู่หาดหามันสิมีแต่ดินทราย
เพราะว่าเขาสอนก่อนเขาก็บ่จัก ไม่ยันเขากระแตกกูว่ากู
กุ้ง เช้านี้อาจสิบ่ได้นั่นอันนั้นถ่ายตอนสอนเนาะเพราะว่ามันมันเป็นก้อนหินเนาะมันมันถ่ายยากนะเช้านี้ยากโทรศัพท์ตกลงน้ำเนาะแห้งเครื่องเดียวสามให้มีเครื่องเดียวเช้านี้ก็ แพงเนาะแพงโทรศัพท์เครื่องนี้แห้ง คันตกไปก็บ่ได้เด่นเนี่ย มีคนซื้อให้ได้บัดนี้ ไปเนาะไปเบิ่งคลิปต่อไป เก็บเส้น อืมบ่เป็นตาดอดดอกขี้พุ่นเอ้ย อะไร ยังนึ่งใหม่ได้ไหนยามกลางคืนเนาะ เพื่อสิได้กินเพื่อนนี่ก็เป็นเรื่องง่ายเด้พวกเขาเดินมืดมันนั่นก็จนปากมือ นี่นี่ ไปมาบ่ได้
เอาลูกนี่ที่ไง
ไม่ไปกินเขาวหรอเว้ย
ยัง ท่านกินเขาอยู่ไสไง กินหรือบ่พวกนี้
ยัง
ท่านกินคือกันแต่ว่า
มาหาแนวกินนี่แหละ
อืม ท่านกินเนื้อนี่ ก้อยมาสั่นอีก
ที่พ่อเฮือนอยู่บ่
เองบ่เอาหรอกเองเขากินเดี๋ยวเด็กแตงเขาเขาให้เขาละ
จักพอกูถามจ้ะ บ่แน่นอนนะชีวิตกู นะก็เราสิบ่ถามแล้วว่ากูว่า กูเฮ็ดผัวมีกูเฮ็ดผัวมีหาที่ข้าวเดียว ไปหัวนี่แม่แล้วตบน้ำหอนท้าเนาะ เอาเพ้อลงไว้ ลวกท้องอาทิเอาขึ้น ถูกนะ ที่จริงอัน เฮาเฮาอันนั้นได้ฮะมีแต่อยู่แถวนั้นเลย เพราะว่ามันอ่าแหน่มันได้เด้ มันอยู่น้ำแหน่กุ้งอยู่น้ำแหน่เนี่ย นี่เนาะ ได้ได้แล้วบ่จะว่า อันนี้ใครเคยเห็นแน่เนี่ย หอยกี้ หวานเขาเอิ้นเนาะ หอยจูบ
บ้านเขาเอิ้นห้อย
หอย อีเมาะ
หอยหมอ เด้ผู้นั้นว่าหอยแข็ง
ไปไป มาหอยแข็งหอยแข็งมันก็อีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้บ้านเขาเอิ้นหอยอีเมาะถ้าได้ได้ถ้าได้ได้ได้นี่ก็ไปพัดใส่น้ำมันหอยได้ก็พัดใส่โหระพานี่สุดยอดแซ่บแฮะ ไปเนาะซานี้พาไปเมืองอีกคลิปต่อไปเมืองตอนต่อไป เป็นบาคลิปเลยนะ ซาเด็งคู่ใจเขาเนาะ
อ้าวเมื่อเอาบ่น้ำมันมือกับจ้า
นี่สิว่าเนี่ยนั้น
เขาก็บ่ได้เบิ่งน้ำมันเลย
เฮามากับซาเร็ง เบิ่งกูติว่าหมอนี่เบิ่งน้ำมันก่อนเออ <laughs> ซาเร็งก็เปิดบ่ได้
น้อยหนึ่ง
เออหน่วยหนึ่งก็เป่าที่ให้เป่าเพื่อมันอะนะ อวยก็เร่งโดด
เกียดออก บ่บ่บ่ให้สู้
อวยอวยก่อนให้เสียอวยก่อน
ฮะ
อวยก่อน
ลงก็ตีพ่อใหญ่
เออนะ
รถไฟ
ซาเร่งคู่ใจเฮาก็สิเมื่อกับซาเร่ง
โอ้ย
<laughs>
พ่อใหญ่อันนี้ ไป
เอาโยกโยกกับกระติด
ขึ้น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 หอเถื่อนนะเนาะหอเถื่อนก็สิเดือก เดือกกันเดือกแยกก็จะมีปวกปลาเนาะกุ้งก็สิได้ประมาณนี้เนาะกุ้งเช้านี้ไหนบ่ได้เนาะเช้านี้ก็ได้สิเฮ็ดกินกับหมู่กับเพื่อนเลยเนาะเฮ็ดแบบซุ่มแซวเลยยานบ่พอกินเนาะเช้านี้ก็สิตำตำหมี่ตำหมี่เพิ่มเนาะนี่เช้านี้ใส่ไปมืดคือดื้อ <laughs> มืดคือดื้อบ่ได้เห็นหยังมืดคือดื้อเลยเอ้าแตกบ่ได้เนาะนี่เนาะตำหมี่แล้วก็อิหยังแล้วก็เฮ็ดเนาะผักบง
อาคิโตนเนาะมักกันแต่ว่าวงใจ
คือชีวิตบ่อยากสิเว้าเรื่องชีวิตไผนะเฮ้ยเนาะ
อืม
นี่เครื่องตำเฮากุ้งบ่พอกินเนาะ
อืมได้แตก
ใส่บ่ปลาแดก
เนี่ย
บักเด่นใช่บ่โดนคือบักเด่น
มันบ่
เราจะไปเบิ่งอันนั้นเนาะอ๋อเอาน้ำเครื่องหม้อเอาผักฝึกใส่ดิเดี๋ยวปิดฟ้าบ่เนี่ยใบแมงดักใส่ไข่กุ้ง
พี่ดิเห็นแล้วไหม
เอาออกที่ให้แต่น้ำเฮ้ย
ตำรวจมันหน่อย
ตำเลยเลยมาตำใส่ละถ้วย
เอาแบบดิบเลยแต่ว่า
อืมน่าสิมาขอเอง
ไผสิกินเนี่ยดิบ
โตกับผู้ดันเด้อ
เฮาก็บ่ค่อยกินคือกันแหละแต่ว่าเออก็กินได้อยู่โคตรหอม
โอ้
มันคือดังกึกๆแน่เลย
มันอันนั้น
โอ้ยคือแบบหอมหอมแฮงเนาะ
หอมแท้เด้น้ำลายแตกสดจั่ว
เลิศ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 
เด็กมากจ้ะแม่
ซีมคือบ่ไหวแฮงนะ
เอาชิมชิมไม่เชียว
ซีมเฮ็ดเนาะ
จ้ะมาสุก สมๆดิมะนาวหน่อยเดียวสั
อืมเดี๋ยวพอแล้วชม
มีดกูดิ
น้ำตาลนี่น่าจะน้อยหนึ่งเองมา
มีดกูดิ
พูดมีไปพู
น้ำตาลด้วย
อืม น้ำตาลน่ะเป็นนวดจะน้อยหนึ่งบ่นวดเองมา
ลูกกระเปียด เบิดได้ได้บักนาวเด้อ
อ้าว เบิร์ดอาจจะใส่จะได้แค่
ไปขี่รถไปเอาอยู่เหือนกู
มึงอันนี้
โอ้โกย
สิไปไป สิไปไปทางมึง
เนาะตอนนี้สิมาเลย ก่อยกุ้งเนาะ ใส่พริกหน่อยหนึ่งด้วย โอ้ยเสียวซอยผักหอมหน่อยบ่ ผักหอมใส่นี่
ยัง
ไปเสียวใส่นะ เดี๋ยวนะ ใส่ได้ใส่ได้ใส่หน่อยใส่หน่อย
ช่วยมาหอมเลย
ก็พี่ผักหอมอย่างไรนะ นี่เลย
ขี้เกียจแล้วนะ
ข้าวคั่ว ลงไป
กูต้องไปซื้อ
เออไม่เสียเลย น้ำปลา มันสิบเสียเนาะพริกน้ำพริกข้างหน่อย
ตำใส่ เด้ไผ่ก็มีครัวใส่
นี่ก็พวกนะมันอะไร เพราะว่าตำมันพริกแห้ง บักหน้าเอาอยู่ด้วยจ้า ใส่ได้อย่างนั้นนะ ไปเสียแบบว่าโอ้ยไปเสียคนไม่ใจเย็นแต่ว่า ใส่อีกแล้วจักหน่อยอ่ะ จวดจัดแห้ง เสพวันนี้ว่ามีอีกเลยเด้อหนูไปโดด ดูท่านสิท่านสิแบบขี้หมูไว้ก่อนไง ถามว่าห้องน้ำพอเสียม ขาโคตรบาเดียวโดด เนาะ
แรกขวดว่าแรก
โอ้ยอีเมียกูตีกันน่ะ โคโยตี้โคโยตี้ยุ่งขึ้นตอนนี้ก็เป็นไม่ได้
พันยังนี่เด็ดเอาดอก
เกาหมูเนาะเกาหมูเนาะ
แม่น
โอ้เด็ดเอาผักหอมไปเลยเอาผักหอมมาใส่ก่อน
เออมาพี่เออมาพี่เอ้ยมาปกตานะ เออตัวนี้ขยับเกาะหมดไหนตอนนี้
เด็ดเด็ดเด็ด
บ่ยาก เอาลูกมันเอาไง อืมบ่ได้ยากเลยการซอยผักหอม มันก็ต้องปรุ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 งแบบอืม
เดี๋ยวเคลียร์หน่อย
อืม
นั่นสั่งน้ำหมกน้ำแห้งก็ เสร็จชิ้นด่วน
โอ้อะไรเนาะนี่ เห็นมั้ย
สุดท้ายแบบว่ากูลืมบันทึก
ว่าอะไร
เป็นคำนี้
กุ้งสดๆเลยนี่ อันดับแรกซีมน้ำก่อน เถื่อแรกเด้อเถื่อที่สองน่ะกูกินดิบนี่ ตำบักพริกซะเฮ้ยกูว่า เอาตำบักพริกเลยเดี๋ยว
ตำไปยังตำไปยังมันบ่เผ็ด
ตำใส่เลยมันมันบ่มีบักพริกพอดีเลยนะเพราะบักพริกมันน้อยเดียว
เอาพริกรอติใส่
มีตัวอย่างนะ
พริกด้วยบ่เอาพริกด้วยบ่
อยู่ดังหวาน
อืม ให้หมา กะบ่ได้ พริกอย่างขนาดวะหนึ่งสองสาม
ตักตักตัก ตำกูไข่เครื่องหมดเลยตำกู
เพราะ
แกะแกะแกะ
ครับ จับก่อน งูปลา อืมเสีย หิวเขาแห้งหมูแช่ผ้ากินก่อนหมด เอา ก้อยกุ้งเฮา กุ้งตัวดิบเจ้านี่ไม่เคยกินดิบมาเผื่อจ้ะมากินเธอหนึ่งสองเถื่อติดใจกินเลยดิบอ่ะนี่ อืม แบบนี้ ยิบเขามึงเอา เนี่ยอย่าให้เบ้า บอกเลยตอนจางเบิ่งนะอันนี้ก็
ใส่ละถ้วยมันติ
น้ำซุปแกนเขา นี่เนาะ ตำ อืม เด็ดสุดมักกะทิน แป๊บหนึ่ง ใส่บวงบ่ได้เดี๋ยวปกติเราใส่บวงบ่ได้ แล้วกันนี่ พักกันนี่
หอมปน
เออบ่หอมปน
สะระแหน่
สะระแหน่ เนี่ยค่ะ
มากินไหมสู้เอา หมูอย่างแล้วแป๊บหนึ่งมาไปไปกินกิน ข้าวจะน้อยหนึ่งเสียด <laughs> ยังเสียด <laughs> ชนชน
หวาน บ่เฮิงหรอกนั่นแหละก็คมดอกมันมันเย็นมันบ่เย็นปานใด
กินไหนเดี๋ยวติเนาะ
กินได้เด้อ
กินไหน
กินได้ก๋วยเตี๋ยวตำพึ่ง
กล้วยกุ้งเสพแห้งเนาะ
อืมกูก็ดี
แซ่บ กิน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 ต้องเกรงใจ
โอ
คน้เกรงใจกล่องจ้าแน่
เออ
ยังจะกล่องอยู่แล้วบ่
ไม่ต้อง บ่ ไม่ต้องเกรงใจกล่องข่อย เอาเอามาไปจองตีเราจะกินใจไหม
มีอยู่ติม
อืมโอ้ย
เนี่ยนี่ก็แบ่งกันคนละติมละติมด้วย
พักม้วนเข้าไปม้วนเข้าปาก ขอด่าไปกินก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอเสี่ยวให้อายกล่อง เมื่อกินข้าวเนาะหิวแห้ง
หน้าตาหน้าตา
เอา
เห็นบักกะทินอยู่ตอนนี้
คนมาท่านเนาะมาท่านอ่ะนะอาบน้ำมาดิจ้ะ ลงน้ำไปจื้อท่านอาบน้ำ อยู่ๆอาจจะ พักลง
ฮะ เอา
ยัง
จึงว่าลูกโง่
ยังของมึง
โอ้ไม่ใหญ่หอที่ว่าแตาใจเดียวไม่ใหญ่นี่
ไปกินข้าวเต้เผ็ดผมไปกินเพออยู่สิ เพื่อเดียวกะ มืออิ่มซ้ำไปสิบห้าพันเออ เอาไปไปยัง
เสียแม่ง
เจ็บแฮะ ตัวนี้กินมันเบิดได้เนี่ย บอกไปบ้าง เอาเอาเสียผัดมาบ้าง รับเสียไปอยู่อ่ะ
จานบินซะแล้ว
กินดิบเนี่ยเนี่ยเนาะ มันจะพอพอไม่ได้ มันจะบอกข้าว อันนี้ก็ข้าวกันข้าวเดียวเบิด
เอาเฮ้ยเว้นกูไปใส่
เอาอีประเทศมาก เดี๋ยวได้มาใส่ลงน้ำ
เอ้ากูใส่ไปแต่กูใส่ทั้งสวย
เรียบร้อย
ฮักก็มาแย่งเบิ่งเพื่อเพื่อมาเจน เสียดายเด้กูหากระสือมาบ่ทันฮอดทิศ
เว้นเห็นบ่
อืม
บ่เขากันเนาะ
อ่ะมันสิเขาไปปักสีมันบ่แม่นแนว ปักสีมันก็เป็นแนวอันนั้นพุ่น แนวออมบ่อันนั้นบ่
อืมเอาไปไป
กูเขียดหน่อยเลยนะ
บ่เขา พอคู่กัน กินอยากกระทู้แข็งเด้อ เว้ยมีพัวเหรอ
เปิดรหัสให้กูเบิ่งเนี่ย
แม่นยัง
ที เอ หนึ่งสองสาม
กูบ่ซื้อ เอหน่อยหรือเอใหญ่
เอ หน่อย สองสาม
น้ำซุปต้มมือ เอาเป็นว่าเนาะสาวหนิงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็บ่ได้มีหยังใด ขอบใจเนาะสำหรับคนที่ติดตามสาวหนิงเนี่ยแล้วคนที่ว่าเดี๋ยวบ่ทันได้ติดตามก็เขาติดตามสาวหนิงเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหนิงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เสียงนกก็สิดังแน่เพราะว่า <laughs> เพราะว่ายังอยู่ข้างหนทางเพื่อนหมู่อยู่ข้างหนทางเนาะอยู่ข้างคักข้างแหน่ข้างติดข้างติดแหน่เนาะ สวัสดี
อืม